Promise Love สัญญารักร้าย บทประพันธ์โดย แพรสีนิล ให้เสียงพากย์โดย กวีมนตรา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ หรือเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาต ถึงอาหารมื้อนี้จะไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถือว่าแย่ ข้าวสวยในจานพร่องไปกว่าครึ่ง เพราะแต่ละจานมีรสชาติจัดจ้านเหลือเกิน เคนเหลือบตาขึ้นมองริมฝีปากแดงก่ำของคนฟอร์มจัด แล้วคลี่ยิ้มด้วยความเอ็นดู นึกไม่ถึงว่าท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่จะยอมลดตัวมานั่งทานอาหารในร้านเล็กๆคับแคบ ไร้ชื่อเสียงเรียงนามกับเธอแบบนี้ได้ เหงื่อผุดพรายเต็มกรอบหน้า ดูน่าสงสารไม่เบา วันนี้แกล้งแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน มือเล็กดึงทิชชู่ที่พกติดกระเป๋าออกมาส่งให้ชายหนุ่ม และยกมือเรียกแม่ค้ามาคิดเงิน สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ทันทีที่ฟังตัวเลขจบ กวินก็ก้มลงมองอาหารแต่ละจานอีกครั้ง ด้วยสายตาทึ่งจัด ขายในราคาแค่นี้เมื่อเทียบกับปริมาณอาหารที่ให้มาจะขายได้กำไรสักกี่บาท มันคุ้มเหรอ ไปค่ะ กลับไปทำงานกันต่อ เดี๋ยววันนี้ถึงกรุงเทพค่ำพอดี เสียงหวานตะโกนเร่งเร้าจากหน้าร้าน ดึงกวินให้หลุดออกจากห้วงความคิดสงสัย ลุกขึ้นยืนเต็มความสูง แล้วเดินตามออกไป เดี๋ยวรบกวนช่วยแวะเซเว่นก่อนถึงโรงงานให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ กวินไม่ตอบ แต่เลี้ยวรถเข้าไปจอดด้านหน้าแทน ไม่กี่นาทีหญิงสาวก็กลับมาที่รถ พร้อมถุงพรุงพรังเต็มสองมือ เขาเลิกคิ้วมองถุง ไล่ไปทีละใบ จึงพบว่าด้านในอัดแน่นเต็มไปด้วยขนมขบเคี้ยว หลากหลายยี่ห้อ กองทัพต้องเดินด้วยท้องไงคะ สองมือรื้อถุงทีละใบ เพื่อหาสิ่งที่ต้องการ ก่อนจะยื่นมันให้คนข้างๆ หลังรถถอยเข้าจอดในที่จอดรถผู้บริหารเรียบร้อยแล้ว ฉันไม่อยากโดนทำโทษเพราะคุณปวดท้องหรอกนะ กวินรับถุงยามาถือไว้ มองตามหลังคนตัวเล็กที่หิ้วถุงขนมเดินลันลาเข้าไปด้านใน ด้วยแววตาเป็นประกาย ให้ทานอีกสิบจาน เขาก็ยอม หลายชั่วโมงถัดมา ชายหนุ่มก้มหน้าก้มตาตรวจเอกสารทั้งหมดจนเสร็จ เขาทิ้งตัวพิงพนักเก้าอี้ด้วยความเหนื่อยล้า พลางมองนาฬิกาบนผนังที่เข็มสั้นชี้เลยเลขหกไปนิดหน่อย เขาสาวเท้าเข้าไปใกล้หญิงสาว และทรุดตัวลงนั่งข้างๆโซฟา ปากบอกว่าจะช่วยงาน แต่คอพับหลับคากองขนมไปตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกเลยนะยายเด็กขี้เซา กวินเอ่ยบ่นอย่างไม่จริงจังนัก ทอดมองดวงหน้าสวยเก๋ของคนขี้เซาด้วยสายตาเอ็นดู พลางใช้นิ้วเรียวเกลี่ยไปตามพวงแก้มนวลเนียนอย่างแผ่วเบา อืม เสียงหวานครางแผ่วเบา พร้อมกับมุ่นหัวคิ้วเข้าหากัน เพราะถูกรบกวน ทำให้กวินรีบชักมือกลับ แล้วผุดลุกขึ้นยืนทันที ได้เวลากลับแล้ว กวินพูดเสียงเรียบ ก่อนเดินนำออกไปรอเธอที่รถ โดยไม่รั้งรอ เคทหยัดตัวลุกขึ้นนั่งด้วยอาการสลึมสลือ บิดขี้เกียจสองสามที ก่อนเดินตามชายหนุ่มออกไป นี่เธอเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ให้ฉันขับกลับให้ไหมคะ ท่านประธานจะได้พักผ่อน กวินเหล่ตามองคนเสนอตัวแวบหนึ่ง ก่อนจะเดินไปประจำที่นั่งฝั่งคนขับ แค่ให้ตรวจเอกสารยังหลับคอพับไว้ขนาดนั้น คืนให้เธอขับรถให้ เขาคงได้พักผ่อนยาวๆ เพราะเธอคงพาเขาไปทั่วปรโลก ก่อนเวลาอันควรแน่นอน เคทเบะปากใส่แผ่นหลังกว้างหนึ่งที แล้วรีบกระโดดขึ้นรถ เมื่อสบเข้ากับสายตาดุร้ายของคนขี้เก๊กที่ส่งมากดดัน บรรยากาศในรถเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองที่กำลังเต้นอยู่ เคทขยับตัวยุกยิกไปมาด้วยความอึดอัด ลอบชำเลืองมองเสี้ยวหน้าของผู้เป็นเจ้านายเป็นระยะระยะ ไอ้ครั้นจะชวนคุยก็ไม่ได้สนิทถึงขั้นนั้น เธอจึงเลือกจะหยิบถุงขนมขึ้นมาแกะกินเพื่อแก้ปัญหา ทานไหมคะ ถุงขนมถูกยื่นมาให้ตรงหน้า กวินจึงเอ่ยตอบเสียงเรียบในขณะที่สายตายังคงมองตรงไปข้างหน้า มือไม่ว่าง ป้อนสิ เคทหยิบขนมส่งเข้าปากชายหนุ่มตามคำสั่ง สลับกับส่งเข้าปากตัวเอง ก่อนจะแอบเบะปากใส่ นึกหมั่นไส้อีกคน กินสบายโดยไม่ต้องมือเลอะ เธอลอบยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนที่มือเล็กจะเพิ่มความเร็วในการหยิบขนม ส่งเข้าปากชายหนุ่มเรื่อยๆ กวินอ้าปากงับขนมที่เธอป้อนเข้าปากบ่อยขึ้น จนเกือบสำลักอยู่หลายรอบ เขาตวัดสายตาขุ่นเคือง ไปมองใบหน้าของอีกฝ่ายที่แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ทั้งๆที่ดวงตาเปล่งประกายวิบวับ แถมยังคงป้อนขนมต่อด้วยความเร็วเท่าเดิม คิดจะแกล้งเขางั้นเหรอ หึ ดวงตาคมกริบจ้องมองขนมชิ้นเล็กที่เธอส่งมาให้แล้วยกยิ้ม เขาอ้าปากงับขนมก่อนจะใช้ลิ้นร้อนตวัดเลียไปตามปลายนิ้วเรียวอย่างจงใจ เขาเหลือบตามองใบหน้าแดงระเรื่อของคนขี้แกล้งแล้วหัวเราะในลำคอเบาๆโดนแค่นี้ก็หน้าแดงแล้ว ราวกับมีกระแสไฟแล่นผ่านเคสสะดุ้งกับสัมผัสเปียกชื้นแล้วรีบชักมือกลับทันที ร่างกายร้อนวูบวาบอย่างแปลกประหลาดเธอหันไปค้อนใส่คนหื่นแล้วพับถุงขนมเก็บ ไม่กงไม่กินมันแล้ว รถยนต์คันหรูแล่นเข้าเขตกรุงเทพอย่างเชื่องช้าท่ามกลางการจราจรที่แสนติดขัดเมื่อหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนบวกกับความเย็นฉ่ำของแอร์ภายในรถยนต์อีก เคทนั่งตาปรือพยายามฝืนความรู้สึกที่หนักอึ้งของหนังตาอย่างสุดความสามารถแต่สุดท้ายฝืนอยู่ได้ไม่นานก็พลอยหลับไปโดยไม่รู้ตัว กวินเคาะพวงมาลัยตามจังหวะเพลงที่เปิดคลอในรถประเมินสถานการณ์ข้างหน้าที่รถติดอยู่นานก่อนจะปลดเข็มขัดนิรภัยออกแล้วค่อยๆโน้มตัวเข้าไปวางเสื้อสูทลงคลุมร่างเล็ก นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินสินะ กวินมองอย่างขบขันพลางใช้นิ้วชี้ปัดเศษขนมที่ติดอยู่แถวมุมปากเล็กออกอย่างเบามือ นิ้วชี้ลูบไล้ไปตามกลีบปากเล็ก เขาจ้องมองริมฝีปากเล็กสีแดงธรรมชาติที่ไร้เครื่องสำอางแต่งแต้มของเธอด้วยแววตาที่อัดแน่นด้วยความปรารถนาความต้องการภายในร่างกายพุ่งทะยานสูงขึ้นทันที ถ้าได้ลองชิมยายแม่มดจะมีรสชาติเป็นยังไงนะ เขาเลียริมฝีปากที่แห้งผากของตัวเองแล้วรีบดึงกายให้กลับมานั่งตัวตรงดังเดิม กวินขบกรามแน่นพยายามข่มความต้องการภายในจิตใจที่กำลังว้าวุ่นดึงสติให้กลับมาโฟกัสกับการขับรถต่อไปแต่ก็มีวอกแวกหันมองริมฝีปากแดงระเรื่อของคนข้างๆเป็นระยะตลอดทาง ความร้อนในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจนมีเหงื่อผุดพรายตามกรอบหน้าประปราย ฝ่ารถติดมานานกว่าสามชั่วโมงตั้งแต่เดินทางเข้าเขตกรุงเทพในที่สุดก็ถึงจุดหมายปลายทางรถยนต์คันหรูก็แล่นเข้ามาจอดใต้ตึกคอนโดเอซึ่งเป็นที่พักของหญิงสาว วันนี้เขาเสียเวลาติดแงกอยู่บนท้องถนนนานกว่าปกติเขาจึงเปลี่ยนใจมาส่งเธอที่คอนโดแทนจากเดิมที่จะไปส่งที่บริษัท กวินผ่อนลมหายใจเข้าออกปรับอารมณ์ที่กำลังพุ่งพล่านให้เป็นปกติปลดเข็มขัดนิรภัยของตัวเองออกก่อนจะโน้มตัวไปปลดให้คนข้างๆมือหนาตบเบาๆที่หลังมือเพื่อปลุกอีกฝ่าย แต่นอกจากเธอจะไม่รู้สึกตัวแล้วยังไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่อีกด้วย คนขี้เซาชักสีหน้ารำคาญครางงึมงำในลำคอแผ่วเบาพร้อมกับพลิกตัวหันหน้ามาทางเขาส่งผลให้เสื้อคลุมเลื่อนหลุดมากองที่หน้าตักเผยให้เห็นเสื้อนักศึกษาที่สาบเสื้อเพเยอออกจนมองเห็นบราลูกไม้สีเนื้อด้านใน กวินกลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผากราวกับขาดน้ำมานานจับจ้องไปที่เนินเนื้ออวบอิ่มแล้วนึกจินตนาการไปถึงความนุ่มนิ่มที่เขาจะได้รับหากได้สัมผัสมัน เอาไงดีวะ แม้ในใจจะยังลังเลหากแต่มือนั้นไวกว่าความคิดไปแล้วมือหนาสั่นเทาวางแหมะลงบนความนูนเด่นแล้วออกแรงบีบเคล้นเบาๆ
อ่า นุ่มนิ่มอย่างที่คิดไว้เลย
เมื่อเห็นว่าหญิงสาวยังคงไม่รู้สึกตัวคนโลภที่ได้คืบแล้วคิดจะเอาศอกจึงย่ามใจมือหนาปลดกระดุมเสื้อนักศึกษาออกจนเกือบหมดแล้วสอดฝ่ามือร้อนเข้าไปกอบกุม
แบบนี้ดีกว่าเป็นไหนๆ
กวินครางหึมหำในลำคอด้วยความพึงพอใจ ในที่สุดเขาก็ทนต่อแรงดึงดูดของร่างอรชรไม่ไหวจมูกโด่งซุกไซไปตามซอกคอระหงสูดกลิ่นกายสาวหอมจรุงเข้าไปฟอดใหญ่ขบเม้มเบาๆระบายความกระสัน ยิ่งเข้าใกล้ตัวเธอมากเท่าไหร่ความต้องการภายในใจก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นจนมือหนาเผลอออกแรงบีบเคล้นมากขึ้นตามแรงปรารถนาหญิงสาวมุ่นหัวคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยเมื่อถูกสัมผัสวาบหวามรบกวนจนรู้สึกตัวตื่นเปลือกตาเพเยอเปิดออกอย่างช้าๆ เธอกระพริบตาถี่ๆปรับสายตาพลันร่างบางก็แข็งค้างชาว่าไปทั้งตัวเมื่อสบเข้ากับสายตาร้อนแรงของกวินที่โน้มใบหน้าคมเข้ามาใกล้ซะจนห่างกันแค่คืบเดียว คุณจะทำ ริมฝีปากประกบลงมาแนบชิดบทจูบอย่างร้อนแรงดูดกลืนเสียงหวานๆนั้นลงท้องไปจนหมด เขาขบกัดกลีบปากล่างหยอกเย้าพลางใช้ฝ่ามือร้อนบีบบังคับให้หญิงสาวอ้าปากมือเล็กทุบแผ่นหลังของเขาระรัวก่อนจะค่อยๆผ่อนแรงลงแล้วแอ่นอกขึ้นรับสัมผัสวาบหวามอย่างเพลอไผล แม้บางครั้งมือหนาจะบีบแรงจนเจ็บแปลบแต่กลับให้ความรู้สึกเสียวซ่านมากกว่า เธอจึงปล่อยให้ชายหนุ่มตักตวงความหวานฉ่ำได้ตามใจชอบ หญิงสาวอ้าปากหอบหายใจแรงหลังริมฝีปากถูกปล่อยให้เป็นอิสระ แก้มนวลเห่อร้อนจนแดงก่ำร่างกายร้อนวูบวาบไปทั้งตัวด้วยความกระสัน เธอกัดริมฝีปากล่างข่มแรงปรารถนาภายในอยากจะเบือนหน้าหนีแทบตายแต่ก็ทำไม่ได้เพราะถูกมือหนาตรึงใบหน้าเอาไว้บังคับให้สบกับสายตาคมกริบที่สื่อความต้องการออกมาอย่างชัดเจน
วันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
กวินเอ่ยด้วยน้ำเสียงกระเส่าที่ยังเจือด้วยความกระสัน เขาประทับริมฝีปากลงบนริมฝีปากเธอหนักๆอีกหนึ่งทีส่งท้ายด้วยความหมั่นเคี้ยวแล้วรีบผละออกจากร่างนุ่มนิ่มอย่างเสียดายก่อนที่ตัวเองจะยั้งอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่ เขามองตามร่างเล็กที่ลนลานลงจากรถโดยไม่สนใจว่าตัวเองยังติดกระดุมเสื้อไม่เรียบร้อยโดยสายตาล้ำลึกก่อนจะดึงสายตากลับมามองความคับแน่นบริเวณกลางกายที่ร้อนระอุจนแทบระเบิดออกมา
ยายแม่มด
ร่างกายของเขาตอบสนองทันทีเพียงแค่นึกถึงรูปร่างอ่อนแอนอรชรของเธอตั้งแต่เกิดมาสามสิบเอ็ดปีเขาไม่เคยเจอใครที่ดึงดูดความสนใจและกระตุ้นอารมณ์เขาได้มากขนาดนี้มาก่อน แล้วคืนนี้ใครจะช่วยปลดปล่อยให้เขาล่ะ เมื่อความกระสันยังคงไม่ทุเลา กวินจึงจำต้องเปลี่ยนเส้นทางไปยังโรงแรมนาวาแทน วันนี้เขาคงต้องใช้บริการจากคู่ค้าเก่าไปก่อนแต่ต่อไปเขาจะต้องชิมเนื้อยายแม่มดตัวแสบให้ได้ เคทรีบแทรกตัวเองเข้าไปในลิฟต์ได้ทันก่อนที่ประตูจะปิดลงใจดวงน้อยเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นรู้สึกราวกับตัวเองกำลังหนีตายก็ไม่ปานเธอเอื้อมมือไปกดเลขชั้นที่พักอยู่ด้วยมืออันสั่นเทาแล้วทิ้งน้ำหนักตัวพิงผนังอย่างอ่อนแรง ชิตทำไมเสื้อฉันถึงเป็นแบบนี้เนี่ย เธอผงะด้วยความตกใจเมื่อมาเห็นสภาพตัวเองที่สะท้อนในกระจกโชคดีที่ไม่มีคนอื่นอยู่ในลิฟต์ด้วยมือเล็กรีบจัดแจงเสื้อผ้าหน้าผมให้เข้าที่เพราะถ้ายายเพื่อนตัวดีเห็นเข้าแล้วก็เธอคงโดนซักไซ้จนไม่ได้นอนทั้งคืนแน่ เธอเดินก้มหน้าก้มตาติดกระดุมเสื้อด้วยมืออันสั่นเทาผ่อนลมหายใจทำสีหน้าให้ดูเป็นปกติที่สุดก่อนจะสแกนคีย์การ์ดแล้วผลักประตูเข้าห้องไป โอ๊ยกว่าจะกลับมาได้นะยะโทรศัพท์หล่อนอยู่ไหนเอาไปทับกระดาษแล้วเหรอ เสียงแหลมแวดขึ้นทันทีที่เคทก้าวเข้ามาในโซนห้องรับแขกขวัญข้าวนั่งกอดหมอนอิงดูรายการทีวีจนแทบจะหลับพับคาโซฟาไปหลายรอบเธอเหลือบตาไปมองนาฬิกาที่บอกเวลาว่าใกล้จะสี่ทุ่มแล้วอดที่จะบ่นเพื่อนไม่ได้ จะกลับช้าก็ไลน์มาบอกสักคำไลน์ไปหาก็ไม่ตอบอีกต่างหากปล่อยให้นั่งเป็นห่วงอยู่ได้ตั้งนานนะยะยายเพื่อนนิสัยไม่ดี ไปตรวจโรงงานที่นครปฐมมานะสิปวดตัวปวดขาไปหมดเลยอยากจะแช่น้ำจะแย่แล้ว เคทอมยิ้มกับความห่วงใยของเพื่อนสาวรีบเข้าไปนั่งข้างๆพลางใช้ศีรษะถูไถไหล่มนไปมาอธิบายเหตุผลที่หายไปทั้งวันด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ขวัญข้าวถอนหายใจแรงๆลูบศีรษะทุยของเพื่อนอย่างอ่อนใจเล่นอ้อนตาใสแป๋วแบบนี้แล้วใครจะดุต่อได้ลงคอเฮ้ย ร่างบางผละออกห่างเธอขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อสังเกตเห็นสภาพที่ยุ่งเหยิงของเพื่อนสาวรวมทั้งกลิ่นน้ำหอมที่ผิดแปลกไปจากเดิม นี่มันกลิ่นน้ำหอมผู้ชายชัดๆเธอกวาดสายตาสำรวจร่างกายคนตรงหน้าก่อนจะไปสะดุดเข้ากับกระดุมเสื้อ มีอะไรทำไมแกมองแบบนั้นน่ะ คนที่ยังไม่รู้สึกตัวทำหน้างุนงงพลางเอ่ยถามด้วยความไม่เข้าใจเมื่อเห็นสายตาคำถามที่มองตรงมายังช่วงหน้าอก แกไปทำอะไรกับใครมา เคทนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ไม่คิดว่าเพื่อนจะยิงคำถามตรงประเด็นขนาดนี้ ไม่จริงนะยายขวัญไม่น่าจะเห็นเหตุการณ์ข้างล่างแน่นอน ขวัญข้าวบุ้ยปากแทนคำพูดเคทจึงก้มมองเสื้อนักศึกษาของตัวเองอีกครั้ง เชียมือเล็กกระวีกระวาดปลดกระดุมแล้วรีบติดใหม่ให้ถูกคู่ โอ้ยอุตส่าห์นั่งแสดงตั้งนานดันมาตกม้าตายเพราะติดกระดุมผิด แกมีแฟนแล้วไม่ยอมบอกควรงอนดีไหมอ่ะ ขวัญข้าวแกล้งหันหลังให้เพื่อนแล้วเหม่อมองออกไปทางระเบียงลอบยิ้มมุมปากเมื่อคนข้างหลังผวาเข้ากอดเธอแน่น หมอนั่นไม่ใช่แฟนซะหน่อย เสียงตอบอู้อี้ตามด้วยเสียงถอนหายใจเฮือกใหญ่ทำให้ขวัญข้าวหันกลับมามองสีหน้าหนักใจของเพื่อนแล้วโอบกอดเธอไว้หลวมๆยกมือขึ้นตบหลังปลอบเพื่อนเบาๆก่อนผละออก พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นรอยแดงบนลำคอระหง ไม่ใช่แฟนแล้วทำไมแกปล่อยให้มันทำคิสมาร์กวะ ร่างบางชาว่าไปทั้งตัวมือเล็กยกขึ้นปิดลำคอทันทีสีหน้าตื่นตระหนกจนปิดไม่มิด ขวัญข้าวเห็นสีหน้าของเพื่อนแล้วก็ได้แต่นึกเป็นห่วงอยู่ในใจดูท่าที่มาของเจ้ารอยนี้คงไม่ใช่เรื่องหวานแหววอย่างที่เธอคิดซะแล้วเธอจึงแกล้งทำเป็นหยอกล้อเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจแทน ล้อเล่นนะนี่แกตกใจจริงๆเหรอไปไปไปอาบน้ำเหม็น อ่ะอืมอืมงั้น ฉันไปอาบน้ำนอนแล้วนะ เคทลอบถอนหายใจโล่งอกรีบปรับสีหน้าให้ดูร่าเริงตามปกติ วันเสาร์นี้ก็วันเกิดซันมาแล้วนะแกคงไม่ลืมใช่ไหม ไม่ลืมไม่ลืมฉันจองโต๊ะที่คลับแล้วสั่งเค้กเรียบร้อยแล้วด้วย วันสำคัญของคนสำคัญเธอจะลืมได้ยังไงกันล่ะ เคทเดินเข้าห้องตัวเองก่อนจะหันมาทำปากจูส่งจูบให้เป็น good night kiss เสียงหวานหัวรอร่าเมื่อเพื่อนสาวเบะปากมันไส้ใส่แล้วโบกมือไล่ให้เธอเข้าห้องไปได้แล้ว ขอแช่น้ำอุ่นสักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน นั่งรถมาตั้งหลายชั่วโมง ปวดหลังชะมัด ร่างบางค่อยๆหย่อนกายลงในอ่างอาบน้ำ กลิ่นกุหลาบหอมอ่อนๆ ลอยฟุ้งอบอวนไปทั่วห้องน้ำ เธอเอนกายหลับตาพริ้มด้วยความผ่อนคลาย พลันเหตุการณ์บนรถก็แวบกลับเข้ามาในหัว เธอยกสองมือขึ้นกุมแก้มที่เห่อร้อน แล้วตบเรียกสติเบาๆ ใจเต้นแรงขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะเผลอจูบตอบจอมปีศาจไปแบบนั้นได้ โอ๊ย แล้วพรุ่งนี้ฉันจะมองหน้าเขายังไงล่ะเนี่ย
วันต่อมา
เคสสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปรับสีหน้าให้ดูเป็นปกติที่สุด ก่อนจะเคาะประตูสามครั้ง แล้วผลักเข้าไปด้านใน เมื่อได้ยินเสียงตอบรับ กาแฟค่ะ เธอก้มหน้าก้มตาวางกาแฟลงบนโต๊ะทำงาน เสร็จแล้วก็รีบหมุนตัวจะเดินออกไป โดยไม่คิดจะรอฟังคำสั่งอย่างอื่นต่อ กวินมองตามคนที่คิดจะหนี แล้วกดล็อกประตูผ่านรีโมทไฟฟ้า ทอนมองแผ่นหลังบอบบางแล้วยกยิ้มมุมปาก รอดูปฏิกิริยาของนกน้อย ว่าจะบินหนีเขาได้ยังไง เคทกระชากลูกบิดประตูอย่างแรง ทว่ากลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอทั้งผลักทั้งกระชากจนมือแดงเถือก แต่ก็ยังไร้ผล เธอผ่อนลมหายใจแรงๆ แล้วตวัดสายตาขุ่นเคือง กลับไปมองตัวการที่บัดนี้ย้ายร่างมายืนอยู่ด้านหลังของเธอเรียบร้อยแล้ว รบกวนท่านประธานปลดล็อกหน่อยค่ะ ฉันยังมีเอกสารที่ต้องเคลียร์อีกเยอะนะคะ พยายามทำเสียงให้ดูนอบน้อม แต่ทว่าหางเสียงก็ยังเจือไปด้วยความไม่พอใจอยู่ดี ดวงตากลมเบิกกว้างขึ้น เมื่อชายหนุ่มย่างสามขุมเข้ามาหา เธอผงะด้วยความตกใจ ก้าวถอยหนีจนหลังแนบชิดเข้ากับประตูใหญ่ หยุดนะคะ ถ้าคุณทำรุ่มร่ามกับฉันแบบเมื่อวาน ฉันตีคุณด้วยถาดนี่จริงๆด้วย เคทยกถาดในมือขึ้นขู่อย่างไม่ยอมคน จ้องมองคนหื่นตาเขม็ง ถ้าไม่กลัวหัวแตกก็ลองดู
เธอคิดว่าถาดแค่นี้มันจะช่วยเธอได้เหรอ
กวินหัวเราะในลำคอเบาๆ สองมือล้วงกระเป๋ากางเกง พลางทอดมองหญิงสาวที่แยกเขี้ยวขู่ฟ่อๆด้วยสายตาขบขัน เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่คิดจะขยับเข้ามาใกล้อีก เคทจึงพยายามทุบประตู พลางร้องตะโกนเรียกหารุ่นพี่ที่อยู่ด้านนอกอีกครั้งจนเสียงแหบแห้ง พี่เจนคะ พี่เจน กวินขยับเข้ามายืนซ้อนหลังหญิงสาวอย่างเงียบๆฮึ ขอให้ตายก็ไม่มีใครได้ยินหรอกเพราะเขาสั่งให้เลขาลงไปตรวจงานที่โรงงานแทนเขาแล้ว ดวงตากลมเบิกโตขึ้นเมื่อหันมาเจอใบหน้าคมของคนที่ยืนซ้อนหลังจนเกือบแนบชิดกับตัวของเธอใจดวงน้อยเต้นแรงไม่เป็นจังหวะด้วยความตกใจปนหวาดกลัวรู้สึกไม่ปลอดภัยที่ต้องอยู่ในที่ระโหฐานกับเขาเพียงสองต่อสองเพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์สิบแปดบวกขึ้นอีกครั้ง ท่านท่านประธาน กวินยกแขนทั้งสองข้างขึ้นยันผนังกักคนตัวเล็กเอาไว้ข้างในใช้สายตาตรึงเธอไว้ให้หยุดยืนนิ่ง
หลบหน้าฉันทำไม
เธอฉีกยิ้มบางๆทำใจดีสู้เสือย่อตัวเพื่อมุดออกจากวงแขนของคนหื่นแต่ดูท่าว่าจะไม่ได้ผลเมื่อร่างบางถูกกระชากให้กลับมายืนที่เดิม ห้องก็กว้างแถมมีโซฟาด้วยจะมายืนเบียดกันทำไมคะ เราไปนั่งคุยกันดีๆก่อนไหมคะ คือ
ฉันชอบยืน
ยังไม่ทันจะพูดจบประโยคอีกฝ่ายก็พูดสวนขึ้นมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เคทก้มหน้าลอบแบะปากทำหน้าจะร้องไห้จำต้องยืนในท่าล่อแหลมต่อไปอย่างจนใจ กาแฟไม่ถูกใจหรอคะเดี๋ยวฉันไปชงให้ใหม่ค่ะจะให้ชงอีกสิบรอบก็ยอมค่ะ
ยอมฉันแล้วเหรอ
ประโยคคำถามที่มาพร้อมกับสายตาเป็นประกายวิบวับฉายแววกรุ้มกริ่มทำให้เธอรู้ว่าเขาไม่ได้หมายถึงเรื่องชงกาแฟอย่างแน่นอน ฉันหมายถึงเรื่องชงกาแฟค่ะ น้ำเสียงของเธอแข็งกร้าวขึ้นเล็กน้อยกวินมองดวงตากลมโตที่เริ่มมีความขุ่นเคืองก่อตัวขึ้นด้านในแล้วยกยิ้มมุมปาก นึกสนุกอยากปราบพยศแม่เสือสาวให้ได้สักครั้ง จะเป็นยังไงนะหากเขาทำให้เธอกลับกลายมาเป็นแมวน้อยเชื่องเชื่องที่คอยออดอ้อนอยู่ข้างกายเขาได้
ไม่สนใจคิดอยากจะมาเป็นผู้หญิงของฉันบ้างเหรอฉันสามารถให้ทุกอย่างที่เธอต้องการได้นะ
เคททำหน้าเหลือเชื่อใส่แล้วส่งเสียงเห่อออกมาเบาๆนี่เขาคิดว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาเขาหรือยังไงนะ เรียนท่านประธานที่เคารพฉันมาที่นี่ก็เพื่อฝึกงานไม่ได้มาเพื่อขายงานนะคะขอบคุณที่เอ็นดูแต่ฉันคงรับข้อเสนอไม่ได้หรอกค่ะเพราะฉันเลือกมากค่ะ
งั้นเหรอ <laughs>
สายตาคมกริบจ้องมองไปที่ริมฝีปากนุ่มนิ่มเป็นกระจับที่กำลังอ้าอ้าหุบหุบมันช่างกระตุ้นความรู้สึกให้อยากสัมผัสรสชาติหวานละมุนนั่นอีกแล้ว เคทเม้มปากแน่นยิ่งเห็นแววตาคมกริบที่เริ่มทอแสงเป็นประกายยามจับจ้องใบหน้าเธอความหวาดหวั่นที่จะพลาดท่าให้คนตรงหน้าก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงเขาจะเป็นถึงระดับผู้บริหารที่หล่อรวยแต่เธอก็ยังอยากมีอะไรกับคนที่ตัวเองรักอยู่ดี ร่างบางตั้งท่าจะมุดตัวออกจากวงแขนอีกครั้งแต่ดูท่าว่ามันจะไม่ทันคนมือไวซะแล้ว ถอย ถาดถูกกระชากอย่างแรงก่อนจะปลิวหายไปพร้อมๆกับริมฝีปากหนาที่ประกบลงมาแนบชิดอย่างรวดเร็ว ปากร้อนไหลเลียไปตามกลีบปากนุ่มนิ่มดูดดึงอย่างหนักหน่วงจนปากเล็กบวมเจอก่อนที่ร่างสูงกำยำจะขยับเข้ามาแนบชิดพลางบดเบียดความแข็งกร้าวกลางกายเข้าใส่ร่างหญิงสาวอย่างจงใจ มือเล็กทุบตีจิกข่วนไปตามร่างกายของชายหนุ่มอย่างไม่ลดละ แต่ยิ่งดิ้นเธอก็ยิ่งสัมผัสถึงความแข็งแรงของท่อนลำที่กำลังเสียดสีมากขึ้นจนขนอ่อนลุกชันไปทั้งตัว ท้องน้อยปั่นป่วนอย่างหนัก แม้ใจจะปฏิเสธแต่ร่างกายกลับตอบสนองต่อสัมผัสของเขาอย่างดีสุดท้ายเธอก็พ่ายแพ้ให้กับความร้อนแรงมากประสบการณ์ของคนตรงหน้า กวินกระชับวงแขนโอบรั้งร่างอ่อนระทวยให้แนบชิดมากขึ้น ฝ่ามือร้อนจัดสอดเข้าไปใต้เสื้อนักศึกษาลูบไล้ผิวเนียนไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงความนุ่มหยุ่นที่คิดถึง เขาชอบราของเยนี่ชะมัด เขาค่อยๆจูบไล้ตามกรอบหน้าลงมาจนถึงซอกคอระหงปากร้อนขบเม้มดูดดึงจนขึ้นรอยแดงจางๆในขณะที่มือยังคงบีบเคล้นสะกิดยอดชูชันไม่หยุด และเพิ่มระดับความเร็วขึ้นตามเสียงหวานที่ร้องครวญคราง ความเสียวซ่านแผ่กระจายไปทั่วจนเธอหูอื้อตาลายไปหมด แอนร่างกายบดเบียดเข้าหากายกำยำตามแรงปรารถนาอย่างลืมตัว ร่างบางสะดุ้งเฮือกเมื่อรู้สึกถึงฝ่ามือร้อนฉ่าที่ป้วนเปี้ยนอยู่ที่โคนขาด้านใน สติปลิวหายไปเมื่อสิบนาทีก่อนก็คืนกลับมาในบัดดล ปล่อย ปล่อยฉันนะ กวินก้มหน้ามองคนตัวเล็กที่เริ่มแผลงฤทธิ์ใส่อีกครั้งหลังได้สติเขายกยิ้มมุมปากก่อนโน้มตัวเข้าไปกระซิบที่ข้างหูเสียงพร่า
ลองไปคิดดูให้ดีๆ
กวินผละออกจากร่างนุ่มนิ่มมายืนห่างๆล้วงรีโมทประตูขึ้นมากดรหัสปลดล็อกประตูแล้วพยักหน้าเป็นสัญญาณให้ออกไปได้ สายตาคมกริบมองตามคนตัวเล็กที่วิ่งหนีเอาชีวิตรอดจนกระทั่งประตูปิดลง กลิ่นกายสาวและความนุ่มนิ่มสร้างความพึงพอใจให้เขาไม่น้อยทำให้บางอย่างในร่างกายร้อนระอุพร้อมปะทุได้ตลอดเวลา
อืม
ชายหนุ่มครางเบาๆรู้สึกถึงความอึดอัดคับแน่นที่ช่วงล่าง ร่างสูงเดินเข้าไปในห้องนอนเพื่อทำการปลดปล่อยอารมณ์ที่ยังค้างเติ่งอยู่ไม่นานเสียงเนื้อกระทบกันเป็นจังหวะก็ดังก้องไปทั้งห้องเคล้าคลอไปกับเสียงทุ้มต่ำที่ครางกระเสาเบาๆสลับกับเรียกชื่อคนตัวเล็กไปด้วย ในหัวนึกจินตนาการถึงเรือนร่างอรชรเมื่อยามบิดเร่าทรมานอยู่ใต้ร่างเขา ฝ่ามือร้อนก็เร่งความเร็วมากขึ้นเมื่อมองเห็นเส้นชัยอยู่รำไรก่อนจะเกร็งตัวกระตุกแล้วปลดปล่อยความต้องการอันร้อนระอุออกมาจนเต็มผ้าปูที่นอน เขาขยับข้อมืออีกสองสามทีรูดเอาของเหลวออกมาจนหมดแล้วทิ้งตัวลงนอนในฝั่งที่ยังสะอาด คิ้วหนาขมวดเข้าหากันแน่นเพราะรู้สึกว่าตัวเองสุขแต่ไม่สุด แม้จะปลดปล่อยแล้วแต่อารมณ์ก็ยังเหมือนค้างคาอยู่ดี เพียงแค่เผลอนึกถึงร่างอ่อนแอนอรชรของเธอเข้าแกนกายก็พองตัวกลับมาผงาดดังเดิมกวินผงกหัวขึ้นมองแล้วทิ้งศีรษะลงด้วยความเหนื่อยล้า
เธอทำอะไรกับฉันกันแน่เฮียแม่มด
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะเอามาลงในอนาคตกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ